ซื้อหวยให้แม่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะขูดให้ดูค่ะเพื่อนๆ ว่าจะได้สัก เท่าไหร่ หวยขูดประเทศฝรั่งค่ะเพื่อนๆ โอ้ได้1 ยูโรแล้วค่ะเพื่อนๆใบแรกก็ได้1 ยูโร ได้1 ยูโร ดูใบที่สอง
ได้หก
ใบที่สองก็ได้1 ยูโร ใบที่สองก็ได้1 ยูโร อันนี้เลข6กับเลข6ก็1 ยูโรค่ะเพื่อนๆได้2 ยูโรแล้ว นี่ใบที่สาม โอ้ใบที่สามได้5 ยูโรค่ะเพื่อนๆโอ้โชคดีจังเลย <laughs> เพื่อนๆอันนี้ เลข5นี่เลข2 2 0 2 0 2 5 ยูโร สามใบก็ได้อีกแล้ว อันนี้ดูใบใหญ่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> จะโชคดีได้กี่บาทเนาะ วันแม่ <laughs> วันแม่ลูกกับพ่อซื้อ หวยขูดให้ ซื้อของขวัญเป็นหวยขูดให้แม่ เลข7 15 19โอ้ อันนี้ 07 17 ไม่ได้ 19 มีแต่ 09 05 อันนี้ไม่ได้ ใบที่สี่ไม่ได้ ใบใหญ่ เราดูใบนี้อีกค่ะเพื่อนๆ
โอ้ มี 05 ได้ 3 ยูโร <laughs> ใบนี้ได้ 3 ยูโร <laughs> คูณหนึ่ง
15 0 05 อันนี้ก็ 05 3 ยูโรคูณหนึ่งก็ได้สาม ได้สามแล้ว ได้สี่ใบแล้ว ถูกได้สี่ใบแล้ว เหลืออีกสองใบค่ะเพื่อนๆ อันนี้ Win for Life ถ้าถูกก็ตลอดชีวิตเลยค่ะเพื่อนๆ เขาจะให้ เขาให้ตลอดชีวิตทุกเดือน
โชคดี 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 ไม่มีเลย
ไม่มีรูปเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้ามีรูปต้นมะพร้าวตัวนี้ก็ได้ 2,000 อันนี้ไม่มีเลย มีแต่รูป ถ้ามีรูปอย่างนี้ก็จะได้เหมือนกัน แต่ว่าแล้วแต่ นี่ไม่มี สองใบแล้วไม่ถูก ดูใบนี้ ใบสุดท้าย ลุ้น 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 <laughs> หมดแล้ว ไม่มีแล้ว นี่ก็ไม่ถูก สามใบนี้ไม่ถูกเลย ใบใหญ่ๆนี่ ใบใหญ่ๆนี่ไม่ถูกเลย ถูก <laughs> ถูกสี่ใบ <laughs> อันนี้ 3 ยูโร ได้ 3 ยูโร 3 ยูโร อันนี้ โอ้ อันนี้ได้ตั้ง 5 ยูโร โอ้ อันนี้ได้ 5 ยูโรครับเพื่อนๆ เลข 2 ใบเล็กได้ 5 ยูโร ได้ 8 แล้ว นี่เลข 6 ได้ 1 ยูโร 8 9 อันนี้ 1 ยูโร 10 ยูโรพอดีเลยครับเพื่อนๆ <laughs> 10 ยูโร <laughs> 10 ยูโรปะกระวนเดิน Ja, de klein is 5 euro. Kijk.
Moet je die met betalen als ze aan het filmen zitten, hè? Zijn aan het filmen of wat?
Hm?
Zijn nog aan het filmen?
Ja.
Dan is het af.
Maar nietเลย
Nee, wacht.
ได้ 10 ยูโร อันนี้ใบละ 1 ใบละ 1 ยูโร ใบละ 1 ยูโร
Beter als niks. Het hoort zo.
ได้ทั้งหมด 10 ยูโร Allemaal 10 euro. Win 10 ยูโรได้กี่บาทไทยเนาะ เวียนแล้วไทย เงินไทยก็ <laughs> 10 ยูโร เงินไทยก็ประมาณ เวียนนะ 10 ยูโร ไทยบาท 30 6 3 1
280, 70, zoiets.
ฮะ
Toen was dat een bad 37, 38, 37.
37 ทั้งหมด 10 ยูโรค่ะเพื่อนๆ <laughs> คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะเพื่อนๆ มาขุดหวยฝรั่งให้ดู ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมค่ะ แม่น้องแซมก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ